เอ่อถ้าเราไม่ไม่ทายาน่ะหนอนจะเข้ามา เอ่อเขาเรียกว่าวางไข่ ครับฟักเป็นตัวอ่อนมันก็จะเจาะ เอ่อกินเนื้อที่เน่านะครับกับหนอง เราก็ต้องใช้เนกาซันทาเนกาซันก็จะทำให้แผลแห้งด้วยนะ เปิดเสียงแต่แต่รถไฟครับ ตัวไหนร้อง นั่น เปิดเสียงแต่รถไฟ ไปยังกัน ขอนแก่น <laughs> เปิดเสียงแต่รถไฟ โอ้ยังเจ็บไม่หายใช่ไหม สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องไว้ด้วยครับ วันนี้มาอัปเดตอาการ เจ้านกแก้ว เดี๋ยวก็หายแล้ว เจ้าของเขาไปไหนเนาะ เดี๋ยวคงมา บริเวณสะดือนะครับ บวมน้อยลง แต่ก้อนแข็งๆครับบริเวณข้างหลัง ฝั่ง ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายของขาช้างนะครับ ยังบวมๆอยู่ อาการแบบนี้นะครับก็คือยังยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บยังคันอยู่ ไม่ร้อง ลมมันจะแรงไปนะครับ อืม ไม่ร้องขอยา <laughs> ยังเอาดินฟาดไปที่ อวัยวะเพศอยู่นะครับ จุดประสงค์คือจะทำใส่เราแหละ แต่ยังกลัว กลัวผู้ชาย อืมต้องเอาเนกาซันทาบ่อยหน่อย เอาเนกาซันทาบ่อยๆเอ๊ะวันนี้เจ้าของเขาไปไหน เจ้าของเขาเดี๋ยวก็มานะครับ พอดีคุณป้านิดนะครับฝากตังมาให้ เจ้านกแก้วนะครับ จำนวน สามพัน เป็นค่ายาค่าอะไรเขานี่แหละ ยังไม่หายสักทีเลย ผมดูอยู่เนี่ยผมผมก็รู้สึกสงสารช้างนะครับ เป็นอะไรกับแผลนะ คงจะ ดูสายตา ท่านถามว่าทำไมต้องผูกสองขาด้วยนะครับ ถ้าผูกขาเดียวเขาจะมีแรงมาก เสร็จแล้วเขาจะสามารถถอนหลักได้เลย ก็คือคนข้างบนกินแหละ เราก็ต้อง เซฟแรงเขาไว้ เอ๊ะไปไหนเนาะ อันนี้องค์องครักษ์นกแก้ว เนี่ย ทำทำใส่เราแล้ว ทำใส่เราแล้ว ช้างตัวนี้กลัวผู้ชายนะครับ อ่ะเจ้าหญ้าหญ้านี่ก็ คงไม่กินอ่ะ กล้วยนี่ครับก็คือต้อง ให้ยาเข้าไปด้วยนะครับวิตามินแก้อักเสบอะไรพวกนี้นะครับผสมเข้าไป ให้เขามีกำลัง เอาเดินมาอย่างนี้เนี่ยเอา มาดู นี่ครับมีคนเฝ้าอยู่ เป็น องครักษ์ของเขา หิวหญ้าไหมอันนี้ก็เป็น หญ้าของเจ้านกแก้ว เขาชื่อเพชรนะครับ เขาไม่ได้ชื่อนกแก้ว อ่ะกินไหม กินไม่กิน ถือเล่น ถือก็โยก โยกไปก็โยกมา โยกไปก็โยกมา นี่เจ้าของช้างไปไหนเนี่ย ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็ก แม่ไปไหน งงงง อ่ะ ในขณะที่รอแม่ของนกแก้วมาดูนี่นี่ มาดูต้นไม้ต้นนี้ ครับ ถ้าผมเป็นผู้จัดการ ครับ อนาคตอนาคต ผมจะห้าม ผูกช้าง กับต้นไม้เด็ดขาด เพราะว่าหนึ่งทรัพยากรต้นไม้เราหายแน่นอน ครับ ต้องควานช้างต้องสร้างหลักขึ้นมาเอง ต้นไม้กว่าจะโตหนึ่งต้นเนี่ยใช้เวลานาน แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้โทษควานช้างนะครับ แต่ว่าเป็นแนวคิดเฉยๆเพราะว่า ด้วยพละกำลังของเขาเนี่ยเขาถูเขาอะไรเนี่ย ภาษาเราเรียกกิ่วนะครับก็คือแหว่ง แล้วพอไอ้ที่ลำเลียงมัน หายเนี่ย ก็จะตาย ก็จะโตมาได้นะครับ สิบยี่สิบปี ฝีมือใคร นี่ มันเป็นยังไงฮะอาการมันเป็นยังไง แล้วแม่ไปไหนเนี่ย รองเท้าก็ไม่เห็นนะครับ ก็คงจะแวะมาให้แกทีหลัง ดูผมจะซูมให้ดู เนี่ยยังบวมอยู่บริเวณข้างซ้าย เขาจะพยายามเอาหางเขาน่ะ มันย้อนแสง เดินมาไหม ครับบริเวณข้างซ้ายเนี่ยเขายังบวมอยู่ ก็จะเอาหางเนี่ยตีตีกันแมลง อ่าโดยเฉพาะแมลงวันต้องใช้เนกาซันผสมน้ำ เนกาซันเป็นผงเหมือนแป้ง ครับ ผสมน้ำ เสร็จแล้วก็ ฉีดเข้าไป ป้องกัน ควานเสือใช้บ่อยแต่ก่อนผมมีช้างที่เป็นช้างแก่น่ะแล้วเขาจะเป็นฝีบ่อยบริเวณขาบริเวณสะโพกไอ้ที่แผลกดทับเวลานอน เอ่อถ้าเราไม่ไม่ทายาน่ะหนอนจะเข้ามา เอ่อเขาเรียกว่าวางไข่ ครับฟักเป็นตัวอ่อนมันก็จะเจาะ เอ่อกินเนื้อที่เน่านะครับกับหนอง เราก็ต้องใช้เนกาซันนะทาเนกาซันก็จะทำให้แผลแห้งด้วยนะ อยู่กับช้างเนี่ยมียาเป็นขวดเลยนะครับ แอลกอฮอล์ยาเหลือง เอ่อยาม่วง เนกาซันนะครับเป็นขวดใหญ่ๆเลย เป็นยาขวดใหญ่เลย เออเอาใจช่วยนะ เดี๋ยวก็หายแล้วลูก เขาคงจะรำคาญนะ ถ้าลูกอยู่ก็โดนเตะอุ้ยดูอู้ฉีกฉีกใหญ่มากครับ เห็นไหม ถ้ายืนอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าเขาฉีกใหญ่มากเลยนะครับบริเวณ ข้างล่างท้องกันอ่ะ โอ้โหผมไม่คิดว่าจะฉีกใหญ่ขนาดนี้ ดูสิครับ โอ้โหฉีกยาวมากเลยน่ะ น่ากลัวเลยครับ ลูกเขาตัวสูงไง ถ้าใครไม่เคยดู ไม่ไม่ได้ดูคลิปนกแก้วนะครับ ไปดูคลิปหลังๆเนี่ย ตอนที่เขา ลูก ลูกเขาตัวสูงมาก เห็นไหมเห็นไหมรอยฉีก อือหือ คงต้องใช้เวลารักษาแล้วเลย ผมคิดว่า สองอาทิตย์ไป อย่าง อย่างไวนะครับ สองอาทิตย์ เขาก็เดินอยู่เงี้ย ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงนกแก้ว ครับรักและเอ็นดูถามข่าวคราวนกแก้วมา เราก็ทำหน้าที่ได้แค่ ถ่ายทอด ครับถ่ายทอด ให้พวกท่านได้รับชมชีวิตการมาอยู่ของเขา แต่ก็หายแล้วลูก แล้วแม่เราไปไหนนี่ สงสัยแกไปซื้อกับข้าวกับลูกสะใภ้แก โอ้โอ้ตีโอ้โอ้ เจ็บปะ โอ้โอ้โอ้แล้วทรมานแค่นี้แหละครับ